ฮ่าแย่บอดี้ดิฟ อ้าวสวัสดีครับทุกคนมาแล้วครับผมคนป่าบ้าเกมจ้ากับฝอยทองนะฮะใน จี ที ออนไลน์เหมือนเดิมครับวันนี้โอ้มาแล้วจ้า เติมแป๊บอ๋อ อยู่ในชาวแบบฮิปปี้ครับเรานี้นะวันนี้ขอนำเสนอครับนี่ครับรถคันนี้ครับของเราครับรถเต่าครับแต่งมาเพื่อชาวฮิปปี้ครับนี้นะโอ้ยทำภารกิจพี่แดกต่อครับผมทุกคนนะเดี๋ยวไปดูครับจะมีภารกิจอะไรบ้างครับวันนี้ไปครับเก็บตังค์ครับวันนี้ตังค์หมดนะ น้องเต่าหวานนะครับเป็นรถเต่าคลาสสิกนะฮะวันนี้ผมแต่งมาแต่เต็มครับเต็มทุกคันครับดูครับความแรงของน้องเต่าโอ้โหดูครับข้ามเหินเนิน ดูครับโอ้โห ว่องไวครับวันนี้นะฮะน่ารักครับอืมเขาแยกว่าโอ้ย โอ้ แรงครับเพื่อนเป็นไง เบิร์นโชว์ โทษทีคุณผู้หญิงถอยครับถอยครับโอ้ยแล้วมีอะไรข้างๆครับตัวนี้ทุกคน ขึ้นมาแดงๆครับ อย่างวะ ไปดูไหมครับเรา ลองไปดูครับ เฮ้ย อะไรอ่ะพ่อหนุ่มทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยยิงเหรอมาเลยครับ เฮ้ย ยิงสู้ เฮ้ยมาพ่อหนุ่มหืม อึดจัดทุกคนโอ้ยิงไม่ตายอย่างวะเนี่ย เป็นใครเนี่ยคนนี้ แอบอยู่ครับแอบอยู่ครับเล่นเป็นครับตัวนี้ ขึ้นมาขึ้นมาเรียบร้อย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อนี่ครับกระเป๋าครับ ผมอันล็อก ปืนฮะ นี่ครับกระเป๋าครับ ปืดเก็บ อ๋อกลับไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ อ๋อโชห่วยครับไอ้นี่มันขโมยของโชห่วยมาครับ เราจะเอาไปคืนดีไหมครับทุกคน อยู่ใกล้ๆนี่ฮะแล้วแต่เราเลือกครับ เราเป็นคนดีครับเราต้องไปคืนแล้วครับแหมเรื่องนี้ฮะ ชาวฮิปปี้อย่างเราครับ มีน้ำใจครับ ไปครับ ฝั่งตรงข้ามนี่เองครับเราไปคืนลุงครับ ร้านนี้เหรอ อ๋อ อ้าวลุงเรียบร้อย อ๋อได้ตังค์มาสองหมื่นครับ อ๋อ แล้วก็ได้เวลด้วยครับโอ้ my god สุดยอดเลยด้วยนะเป็นคนดีของสังคมยอดครับ ไปครับเราต่อเนื่องผ่านทุ่งหญ้านี้ครับ ดงต้นไม้ข้ามมานี้ เหินเลยปะล่ะไปทุกคนเหิน โอ้ โอ้บาย ยังอยู่ครับ ฝั่งนู้นเหรอข้ามน้ำแบบวะ อืมลงมาแล้วเรา แบบรีบข้ามน้ำมาโอ้ my god ตัวนี้ ยังได้อยู่ครับโอ้โห ขับตามข้างล่างนี่ไปเลยฮะ ถึงแล้วข้างหน้านี่เองครับ เรามาดูเอ่อได้ข่าวว่ามีการ ขนของ supply นะครับวันนี้ ของมีค่าครับ เรื่องนี้เราพลาดไม่ได้ครับต้องไปดูครับเหมือนเดิมเราโอ้ยปัดอือหือ เลาะริมทะเลทรายมานี่ครับทะเลสาบ นะ เลี่ยง ลำธารนะฮะตรงนี้ครับ ผมก็ทำอะไรอยู่อย่างนี้อย่างไกลทุกคน ไกลสายตาผู้คนมากครับ ไอ้พวกนี้มีเล่ในครับ ดูครับริมทำริมแม่น้ำลำธารครับนี้ลงมาข้างล่างเราฮะ จะถึงแล้วครับอุ้ย อุ้ยอุ้ยเต็มแล้วทุกคนโอ้ my god เหมือนเดิมเลย แอบดูครับซุ่มครับเราซุ่มครับ กี่คนวะ โอ้ยเยอะมากทุกคน อะไรอ่ะรู้แล้วเหรอ อย่างวะวิ่งมาทำไมเพื่อน เอาอะไร อะไร อะไรทำอะไร โอ้รู้แล้วครับ โอ้ my god มาเลยครับเรายิงฮอครับนี่เอาฮอก่อนเลยครับล่วงครับ มาเลยหนุ่ม แล้วข้างในเป็นสารเคมีแน่นอนครับสินค้าครั้งนี้ครับ ไปครับเราลุยเหมือนเดิมครับ อูซี่ยิงไปก่อน มาดิ shotgun ต่อครับเราสาด shotgun แบบรัวครับรัวโอ้ยเลือดหมด ชิบหายแล้วทุกคนเติมเลือดแป๊บ ใส่เกาะสวยครับเอ้ย นี่แน่ มามาเลยมาเลยรัวไปรัว ฝั่งนู้นครับ มันขับขับขับป้อมอยู่นี่เนี่ยขับป้อม เอ้ยแล้วหนุ่มนี่ มอบ ไปครับเรา ขออยู่ข้างในครับต้องลุยสารแก๊สเข้าไปครับโอ้ย จะตายลงวันนี้ ไปแล้วครับ ไปอยู่อยู่ กลับทางเดิมว่าเราวันนี้ ไปครับทุกคน อุ้ยสารรั่วครับมีแก๊สรั่วนิดหนึ่งฮะนี้ แล้วมันมาข้างหน้าครับเอ้ยมาดิยังไง เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ my god โอ้ตกเหว ชนตกเหวมา ไปแล้วครับ โอ้ หมอเล่นเป็นมาเลยครับ ไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมพ่อหนุ่ม อืม มันเป็นยังไง โอ้ ชนตกมาดิ เราขึ้นได้ไหมทุกคนตอนนี้เราลองขึ้นดูครับอืมไต่ไป สู้กับลูกโอ้ไปกับวิดีโอกูโอ้ยลงมาไงวะเนี่ย โอ้ย เกินนี่ ลงไปเลย ว่าไงวะ ไอ้หมอนี่ ติดลมครับไปแล้วครับ ขึ้น หนีขึ้นมานี่เราครับหนีขึ้นมาครับ โอ้เดี๋ยวแม่มองไม่เห็น ไปไงวะเนี่ย มันเป็นแอ่งทุกคน ที่ผ่านแล้วไปไงวะเนี่ย เรากลับครับกลับทางเดิมครับ ลงเขา เอ้ยดักโอ้หมดนี้มันดัก ทำไรอ่ะ เอ้ยดักเหรอ เจอ อ้าว เบิร์ด ทำการเรียกรถมาครับเรา ไหนวะ โอ้ยอย่างไกลเลย ชิบหายทุกคน ไปอยู่ไกลมาก ต้องใช้น้องนี่นะครับเรารถเต่าพังไปแล้วครับ น้องใส่ใหม่ครับไปทุกคนไปเอาของโอ้ไม่ก็รถพังอยู่ตรงไหนวะเนี่ยของเราอะ แถวเนี้ยครับ ลงเลยแล้วเรา ค่อยๆเลาะลงไปครับอุ้ยติดต้นไม้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืม ไต่เขาลงมาวันนี้เบรก แถวเนี้ยครับ นั่นครับเจอครับของเราครับเมื่อกี้ครับของหล่น ไปแล้วเพื่อน ลงครับเก็บได้แล้วครับ ไปแล้วจ้าคันนี้ครับสบายเราไปเลยครับลุยน้ำเลยครับอืมพับล้อ ไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้วพ่อหนุ่ม อุ้ย อุ้ยแล้วสารเคมีรั่วครับวันนี้รีบไปส่งดีกว่าเราครับนี้ เราไปทางทางน้ำว่าเรา ปลอดภัยครับมันตามมาไม่ได้ครับ ผ่านลอดใต้สะพานครับวันนี้ เข้าสู่ ในเมืองนะครับเรานี้ อุ้ย โอ้ my god โอ้ชนหิน โอ้ ไปครับเราครับล้อครับ ล้อขึ้นครับ ตรงมือเรา บิด ร้อยยี่ ขึ้นเขาลงห้วย ลงเนินเลยเราความไวครับ วู้ฮู้ วู้ฮู้น้องมาไงงงดิ เฮิมเลยครับวู้ฮู้ ขาดต้นไม้เลยโอ้ย ลงมาต่อเราต่อเนื่องครับ สบาย ซ้ายนี่ครับเรา เหินข้ามเลยครับเรา ลงสู่ข้างล่างเมืองครับอืมโอ้ โอ้โหกระเด็นลอยปิวอุ้ย โอ้ชนแง่งต้นไม้ไปดีครับโอ้โหกำลังมันเลยพี่ ไปครับต่อครับได้อยู่ครับทุกคน ได้อยู่บ้างไม่ได้ วู้ฮู้ลงมาล่างนี่ครับ ออกไงวะ นี่ครับมีรอยนี่ครับรูผ่านนี้สวย ตรงเลยครับเจอป้อมยามครับไม่ต้องจอดพัง เลี้ยวขวาข้างหน้าครับทุกคน อุ้ย โอ้ ขับรถยังไงวะโอ้ยบ้าเอ้ย ฝั่งนู้นนะฮะเราต้องไปฝั่งนู้นนะครับ เราขึ้นไปเลยครับ อืม มาเนี้ย สวยครับ ไปครับเรา ลงมาข้างล่างนี้ ลงมาข้างล่างต่อ ลงสู่แม่น้ำโอ้โหยังได้อยู่ ไปครับ นี่ครับข้างหน้านี่ครับเราขึ้นไปเลยครับ ไปครับ สวย ถึงครับกินแลบเราครับ มาส่งแล้วเพื่อน รีสพาย ขโมยมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้ my god มาทุกคนต่อเนื่องครับวันนี้เราต้องไปทำลายนะครับ ยานพาหนะของศัตรูนะครับ ให้สิ้นซากนะฮะ โดยการใช้ เฮลิคอปเตอร์นะครับพี่แดกเขาจอดไว้ให้เราครับผม mark ไว้แล้วครับทุกคน ไปครับ ไปเอาหออุ้ยติดต้นไม้โอ้ยังอยู่ ผ่ากลางตรงนี้เอ้ยลงไปเพื่อน ยอด ไปครับเรา เราข้ามเลยครับลงเนิน สบายคันนี้ครับ ลุยเขาลุยป่าชิวๆครับ ผ่านทุ่ง ลุยรั้วพังให้หมดรีบ รีบ ไปครับเราจะถึงแล้วข้างหน้านี่ครับ เหินเนิน ไหนวะ ไปครับโหแรงจากคันนี้นะ ลงเขาอะครับเรา โอ้โห ถึงทะเลทรายครับเดียวฮะ เราขึ้นเนินเลยครับเหินข้ามไปเลยครับโอ้ my god อืมพาไปครับลุยครับ อุ้ยลุยหินสวย นี่ครับเจอแล้วครับ ยืนซ่อมแล้วพ่อหนุ่มโดดลงมาครับอุ้ยโอ้ นายทำให้ฉันดูแย่พ่อหนุ่มอืม นี่แน่ฮอมายืมก่อน ไปทุกคนครับเราได้ฮอแล้วครับวันนี้บินขึ้นครับ อย่างสวยงามพร้อม standby นะที่แรกครับเรา บินเข้ามาในเมืองครับเราอยู่ในเมืองครับอยู่ในว่า นี่ขาวแถวนี้ครับข้างล่างนี่ครับคันไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวดูครับคันไหนครับนี่ครับคันดำนี่มาครับ ชัวร์ครับมันเข้าใต้สะพานไปแล้วครับ หมอนี่เล่นเป็นครับ
This is Zachary, the producer, and you're listening to some of my favorite music.
แอบใต้สะพานทุกคน เฮ้ยไปไหนแล้ว วะ
If you want nonstop pop, that's cool too, but
คันไหน วะ นั่นว่าคันดำหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ
you'll have to change the station
อุ้ยตึก เราต้องหลบตึกครับ
because it's on a different station.
บินอ้อมตึกมาฝั่งนี้ฮะเราอืมเฮ้ยเล็งได้ว่ะเฮ้ยไม่ถึงว่ะทุกคน ตามไปครับ เราตามไปครับ ผมว่าขับไวมากครับเหมือนมันรู้แล้วครับผมรู้ตัว เจอแล้วครับยิงเข้าไป ไปไหน เฮ้ยหนีไปไหน ล็อกเป้ายิง หนึ่งดอกไม่โดนอีกดอก อีกสองดอก สามดอก สี่ดอกยังไงเรียบร้อยแถมอีกดอกหนึ่งครับสวยครับหนึ่งคันครับเรียบร้อยทุกคนครับต่อเนื่องฮะ มันอยู่ด้านบนครับของเมืองนะข้างบนเลยทุกคนทางเหนือฮะ ต้องบินมาเราครับแป๊บเดียวถึงครับด้วยความไวครับ ข้างหน้านี่เองครับบินข้ามเขามาแล้วอันนี้ อ่าเจอครับ เรือเหรอ เจอแล้ว ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะครับ อืมพ่อหนุ่มมีเรือ นะ เราใช้ missile นะครับเล็ง ไม่ค่อยเล็งเข้าไปครับไม่ค่อยบิน รู้ตัวครับ โอ้เล็งเข้าไปครับเรายิงเข้าไป ตูมเรียบร้อยครับ ร้อยเพื่อน เฮ้ยได้โทรมาครับ
We got it.
เอา
We just updated your G P S with the depot.
เรียบร้อยครับได้ จี พี เอส แล้วฮะ ถูกคันครับเราตอนนี้ ไปครับตาม จี พี เอส ไปครับทุกคน ได้ฐานรับไปแล้วครับ บินข้ามไปฝั่ง อยู่ไกลเหลือเกิน ถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้ อุ้ยข้างล่างครับอุ้ยวนเต็มเลยครับ ล็อกเป้าแล้วยิงครับเปิดก่อนเลยครับหนึ่งดอกสองดอกยังไงมะหนุ่ม เอาไปก่อนเลยเพื่อนแถมยังไงยังไงยังไง เอาเปล่าเอาเปล่า เล็งครับเราเล็งยิงเข้าไปครับ เป็นไงโคตรโกงยิงเข้าไปอุ้ย โดนอะไรวะ โอ้ไม่ ใจเย็นมะหนุ่มใจเย็นมาดิครับรัวสู้ หลบหลังต้นไม้เหรอนี่ไง เรือเหรอเรือโบ๊ะเข้าไป บูม นี่ครับต้องทำลายกล่องนี่ครับช็อตกันยิงเรา ตูมพังเปล่าโอ้ย โอ้ยระเบิดแรงจัดโอ้ยแล้วใครอยู่ข้างหลังโอ้ยเย็นก่อน
Don't expect Mary Fucker to
โอ้ยแดก โทรมาทำไมเพื่อนโอ้เกือบตาย ดู ว่ายน้ำครับข้ามมานี่ครับเรา ไฟไหม้อยู่ครับปีนขึ้นมาครับเก็บพยาบาล ยิงระเบิดตุ้มเรียบร้อยครับโบ๊ะไปครับเรา ต้องพังให้หมดครับนี่ระเบิด เมื่อไปครับเรายิงมั่วไปก่อนตอนนี้นะครับปุ้ม บักเขียบครับปลาบักเขียบโอ้ยแล้วโฮมาชิบหายละ โอ้ยใจเย็น บินบินหลอกผมเล่นเป็นตัวนี้ครับยังไงหลบหลังเรือครับเรานี้ ยิงดักเรียบร้อย เอ้ยทำไรยิงครับรัวไปปืนพกสวยครับอีกตัวนึงครับรัว เฮ้ยหลังเข้าโอ้โหมันเกิดเรื่อยทุกคนตอนนี้มันเกิดเรื่อยเลย อะไรมะนุ่ม รัวไปของเรา เฮ้ยเยอะจังวะ มาดิโอ้ย หมอก ลีครับลี มาดิครับ เยอะมากทุกคน มันเกิดเรื่อยฮะตอนนี้ พังเข้าไปของเราอุ้ม พังของครับพังรถไม่หมดครับ พังฐานครับยิงเข้าไปปืนบอม โอปี ต่อด้วยปืนกลครับรัว รัว เอาไปดิยังไงไม่หนุ่มโอ้อึดเกินโอ้โหรถมันอึดมากครับดูดิทุกคนดูดิ โอ้โหรัวเข้าไปครับ ไฟไหม้นะครับ นี่ไงเรียบร้อยมอบ เออออกมา ออกมาพ่อหนุ่มเออเป็นไงล่ะพ่อหนุ่มโอ้ย โอ้โห ดอกเดียวนอนเลย วัด รถนี่มันยิงครับนี่ไงรถนี่มันยิงครับมันยิงแม่นมาก ปืนโบ๊ะไปอีกทีหนึ่งเป็นไงพ่อหนุ่ม โอ้ยฮอมาอีกแล้วนี่ไง ยิงไปดิไปครับเรารีบไปครับ เหลือคันเดียวครับ เราเล็งครับปุ้มเรียบร้อยครับหมดทุกคนหมด ไปแล้วครับ ให้อยู่อยู่ ทำการเรียกรถกับเรานะ พาหนะของเรานะครับมาเลยครับน้องเขียวขจี เนี่ยวะนี่ครับ หนีครับเรา เฮ้ยดักหน้าเฮ้ย ผ่ากามนี่ครับเรา อุ้ยมานี่ครับเลาะลงข้างๆแล้วฮอมันตามมาข้างๆโอ้ไม่ก็ตอนนี้ เลาะลงเขาครับลอดใต้ทางรถไฟ อืมหลอกครับ อืมเหินข้ามมานี่ครับโอ้ my god โดนรถเกวียนเอ้ยมันบินมาใกล้โอ้มันยิงไปไหนวะฮอไปไหนวะ ตั้งหลังทุกคนโอ้ยได้ไงเจอแล้วครับรัวไปครับมาเดี๋ยวครับเจอหน่อยไหมล่ะเจอหน่อยไปได้ยังไงวะดุม เรียบร้อยล่วงครับ ไปแล้วครับเรา โอ้ยข้างหน้ามาอีกมาเลยครับยังไงมีปืนแล้วกันเนี้ย ไปก่อนครับพังให้หมด มานี้เรา ตัดแยกมานี้ครับ เข้าสู่ทางด่วนครับอืม หลบไปเพื่อน ไปครับเรา โดนข้ามก็เปลี่ยนเลนครับเรา โอ้ ผ่าน โอ้ผ่านเฉยทุกคน ต้องมาห้าหมื่น โอ้ยกลับไงวะเนี่ยชีวิต มันจะมาในเมืองได้ทุกคน นี่มืดแล้วครับ ยังไงก็คลิปนี้ครับแค่นี้ก่อนทุกคนนะฮะเอาละครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับคนป่าบ้าเกมจากทุกคน อืมวันนี้ขออนุญาตปาร์ตี้ครับ โอ้ยโทษโทษ sorry เพื่อนรีบรีบ อืมรถแรงนิดนึง
Shake it, shake it. Shake it, shake it.